อันนี้เราจะเปลี่ยน หัวก๊อกอ่างล้างหน้าครับเป็นตัวกรอง หัวก๊อกมันตัน แล้วก็เวลาออกมันไม่สวย มันไม่เป็นไฟฝอยครับวันนี้เราจะเปลี่ยนตัวนี้เข้าไป เปลี่ยนง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นหน้าตาแบบนี้ ง่ายๆแล้วก็ถอดนี่เลยครับ ใช้กุญแจเลื่อนหรือครีมก็ได้ครับ
รวม รวมแล้วรวมแล้ว
ครีม
รวมแล้วรวมแล้ว เก็บทันรวมก็เอามือหมุน
นี่ครับ
ครับ
นี่ของใหม่สีเขียวๆนะครับของเก่าจะเป็นสีน้ำตาลซีดแล้วครับ นั่นครับ ใส่เข้าไปเลยครับ
ใส่นี่ก่อน
ใช่ครับ
เราเก็บซ่อมของอยู่ ซ่อม
ไม่ต้องหมุนครับเอามือก็พอแล้วครับ โอเคครับเรียบร้อย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ